แม่เสียงนี้ได้ยินทุกทีเลยอะ
อืม
ต้องอะไร
อืม
น้ำจิ้มมีไหมทางนู้น
เขากำลังเลี้ยงอยู่
รถหัววิ่ง
อืม
ยุบเลย
เอาตายเขาไปเลย
ต้องพากแบบปู่ด้วยนี่มากินเฝอกัน
เอาเส้นไหม
อืม
ไหมคะ เอาวุ้นเส้นไหมลองวุ้นเส้น
ฉลองวันเกิดรวม3คนเลย
เนี่ยเอาไหมเนี่ย
คนนี้ด้วย คนนั้น29มือบังหน้า นี่29
สกายยี่
วันนี้ 30
สกาย29
อืม
กายเกิด29
29 30
เอ้ยย่าวันนี้ปะย่าพรุ่งนี้ ย่า 24
ยาววันไหน
14เลยมาแล้ว
14อ๋อเลยมาแล้ว จำได้ว่า44เนี่ย อ่า
หนูไม่ต้องให้ป้อนเลย
เนี่ย
เออไม่ต้องให้ป้อนโอเคค่ะ
เออ
หนูกิน
อืม
โอเคกินเก่ง
เออ กินเก่ง
เดี๋ยวแม่เอานี้ลง เอาอะไรกุ้ง